แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตเงินผู้สูงอายุประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งอัปเดตปฏิทินการจ่ายเงินงบประมาณปี หกเจ็ด ครึ่งปีหลังนะคะ แต่ละเดือนโอนเข้าวันไหน เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะสำหรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะโอนเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์ในวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคมนะคะ ในส่วนของตารางการจ่ายเงินผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลอดทั้งปี แต่แอดจะอัปเดตแค่ครึ่งปีหลังที่ยังเหลืออยู่นะคะ เงินเดือนผู้สูงอายุสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเข้าบัญชีวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคมนะคะกันยายนโอนเข้าบัญชีวันอังคารที่ สิบ กันยายน ตุลาคมโอนเข้าบัญชีวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม พฤศจิกายนโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ แปด พฤศจิกายน และธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเข้าบัญชีผู้ได้รับสิทธิ์ในวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูเกณฑ์การรับเงินสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอัตรา หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีก็จะได้รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็จะได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป อายุเยอะกว่าเพื่อน ได้รับเยอะกว่าเพื่อนก็คือ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะต้องมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ผ่านการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โดยอัตราการจ่ายเงินเดือนจะจ่ายแบบขั้นบันได เริ่มต้น หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท และในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้วนหน้า ความคืบหน้ายังไม่มีนะคะ ถ้ามีความคืบหน้า แอดจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบต่อไป อัปเดต หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด